ตอนนี้เราอยู่ Lake Anna นะครับ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงแอนนากันดีกว่านะฮะแอนนา ไม่ใช่ละการเล่นเนาะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Lake Anna นะฮะ เป็น lake ใน รัฐเวอร์จิเนียนะครับ ก็เห็นว่าที่นี่ก็เป็น lake ที่ popular แห่งหนึ่งในเวอร์จิเนียนี่นะฮะ ก็ผู้คนเขาก็มาพักผ่อนปิกนิก แล้วก็มาเล่นน้ำกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่ lake นี้มีอะไรบ้างนะฮะ โอเค ไปกันเลยครับ ไปดูบรรยากาศกันก่อนนะฮะ ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นชายหาดเล็กๆนะครับ ผู้คนก็จะมาพักผ่อนกันนะฮะ ได้ feel เหมือนแบบว่าอยู่ชายหาด Have to pay to go in?
Yeah.
อ่า
You, you gotta get a wristband.
Five dollar?
Yeah, five dollars. Um, up at the uh, snack shack.
อ๋ออ๋อ it's over there.
Yeah, yeah, right up there.
โอเค ตรงนี้ต้องจ่ายค่าเข้าครับ ห้าดอลลาร์ เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน คนเขาก็มาปิกนิกกันนะครับ มาแบบทำอาหารกินกันผ่อนคลายนะ Lake Anna นะฮะ เป็น lake ของป้าแอนนานะฮะ <laughs> มัวฮะ ไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็นจุดเอาเรือออกนะฮะ เราก็ตั้งใจจะมานั่งเรือกันนะฮะ โหน่าสนุกนะ ไอตัวเจ็ตสกีแล้วก็เรือนี่เขาจะมีให้เช่านะครับ เรามาช้าไปนิดนึง ตอนนี้คือไม่มีเรือว่างแล้วฮะ หมดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนเขามาตกปลากันนะฮะ อยู่ Lake Anna นะครับ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงแอนนากันดีกว่านะฮะ แอนนา ไม่ใช่ละ การเล่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปตรงทะเลน้อยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปนั่งเล่นกันนะฮะ เสียค่าเข้าห้าดอลลาร์ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วนะฮะ วันนี้ไม่มีเรือ ไม่มีเจ็ตสกี ไม่มีอะไรว่าง เดี๋ยวเราไป นั่งเล่นกันตรงที่เป็นทะเลน้อยกันดีกว่านะฮะ ไปซื้อตั๋วเข้าไปห้าดอลลาร์ ไป นั่งเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะ อาบแดดฮะ เพิ่มความดำฮะ รู้สึกว่ายังดำไม่พอนะฮะ ครับก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับพามาดู Lake Anna ที่รัฐเวอร์จิเนียนี่ก็เสียดายนะฮะไม่ไม่ได้นั่งเรือแล้วก็ไม่ได้ เจ็ตสกีนะฮะเพราะว่ามันเต็มนะฮะเรามา late ไปหน่อยนึงครับเสียดายนิดนึงนะฮะยังไงวันนี้ก็จบการพามาเที่ยวที่ Lake Anna เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบ้านหมาแฟมิลี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย